พักโฆษณาสักครู่ครับ โฆษณาสักครู่พักแลกเงิน <laughs> แบงค์ไว้ก่อน <laughs> แล้วก็ เดือนจูนนะครับเดือนจูนวันที่ยี่สิบห้าจูนนี้จะมีงานไทยแฟร์นะครับอย่าลืมมาร่วมงานไทยแฟร์นะครับแล้วก็ใครที่มีลูกหลาน อยากจะเอาลูกหลานมาเรียนเหมือนแสดงเหมือนตัวเล็กๆเมื่อกี้เนี่ยน้องซาเลนหรือเปล่าใช่ไหม ชาเลนเนาะ ชาเลนเออชาเลนต้องออกเสียงชาเลนนี่เขา โอ้วันที่ห้า June เนาะโอ้ sorry วันที่ห้า June นะครับไทยแฟร์นะครับแล้วก็ท่านใดสนใจอยากจะมาเอาลูกหลานมาเรียนที่ดนตรีไทยวัฒนธรรมไทยที่นี่ก็ คุณครูเก่งๆท่านนั้นที่ส่งมาจากเมืองไทยนะครับมาช่วยกันนะเราก็จะได้เห็นความกล้าของเด็กนะฮะสนับสนุนลูกหลาน วันที่สี่ June เหรอ อ่าสี่ June อ่ะ whatever อยู่ปฏิทินวัดก็แล้วกัน เอานักร้องข้ารายการใช่ไหมครับหรือว่าเอาสายสาวใต้ นี่ไงมาแล้วไง โอ้ยยังไม่จบอ้าวเอานักร้องพักคนโฆษณานักร้องโดยการร้องของ ป๊อปปี้แบงค์นะครับเป็นนักร้องนะครับส่งเข้าประกวดนะครับ พร้อมแล้วก็เรียนเชิญรับชมรับฟังเลยนะครับ
ขอเสียงหน่อยครับ จระเข้มันหลั่งน้ำตาเวลา กินเหยื่อเป็นธรรมชาติเหลือเชื่อร้องไห้ไปแล้วกินเหยื่อไป เขาให้ชื่อว่านั่นคือลีลาเส แสงเสียใจ ไม่ผิดกับเธอตรงไหนในนาทีที่บอกลาฉัน ทำเป็นรำไห้พร่ำบอกเสียได้จะยัง รักอยู่แต่เราไม่ใช่เนื้อคู่ช้ำหน้าดูที่ลาเลิกกัน แท้จริงเธอจากด้วยใจไปมีรักไม่สัมพันธ์แล้วมาแกล้งทำโศกสันอะไรฉันเสียจริงจริงเลย น้ำตา น้ำตาจระเข้ร้องไห้แต่ใจยิ้มเพร่ ตรงเป๊ะกับลีลาเธอได้ดีมีไหม จำเป็นเสียใจด้วยเหรอถ้าจระเข้มาเจอ มันคงเรียกเธอคุณนา ใจฉันดังโดนเขี้ยวรัดฟังเขี้ยวเอาจนปนเธอยังแซงน้ำตาหล่นทั้งที่ตนนั้นเป็น ฝ่ายลา ช่างหน้ามันไส้ อยากเอาเธอไปจำหน่ายจริงนา ส่งโรงผลิตสินค้า ทำกระเป๋า หนังจระเข้ ขอเสียงหน่อยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับวันสงกรานต์ครับก็วันนี้ก็รู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจอย่างมากเลยครับที่ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ น้ำตา น้ำตาจระเข้ร้องไห้แต่ใจยิ้มเพร่ ตรงเป๊ะกับลีลาเธอ ได้ดีมีไหม จำเป็นเสียใจด้วยเหรอถ้าจระเข้มาเจอ มันคงเรียกเธอคุณนา ใจฉันดังโดนเขี้ยวรัดจางเขี้ยวเอาจนปนเธอยังแซงน้ำตาหล่นทั้งที่ตนนั้นเป็น ฝ่ายลา ช่างหน้ามันไส้ อยากเอาเธอไปจำหน่ายจริงนา ส่งโรงผลิตสินค้า ทำกระเป๋า หนั จระเข้ ขอบคุณครับ
อ้าวจบไปแล้วนะครับเพลง Bubble Bank นะครับ ต่อไปสาวใต้นะครับสาวปากใต้